楽しもう T プラス T プラスさあ食べよう。忘れないで T プラス T プラスさあ食べよう。楽しもう T プラス T プラスさあ食べよう。忘れないで T プラス T プラスさあ食べよう。
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่มาร่วมงานเปิดตัวทีพลัสชาอูหลงในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
นานไหมคะ เป็นคนเต้นไหมคะปกติ
เป็นคนเต้นเทพมากไม่ต้องซ้อมก็เต้นได้ฮะ
เต้นยังไงคะปกติเต้นไงคะ
ก็เต้นได้หมดทุกสไตล์เป็นคนเทพอยู่แล้วครับเรื่องเต้น ผู้เล่นครับผู้เล่น
อันนี้การันตีไหมคะ ทางทีมงานนิ่งๆใส่นิ่งๆใส่
ทางแฟนคลับที่โบกมืออยู่เมื่อกี้เนี่ยฮะ
ไม่เต้นปกติ